สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย ได้มี FC ท่านหนึ่งเนี่ยขอมาในเพจ Facebook นะครับผมบอกว่าคุณเจษอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ 10 อันดับนะครับผมอาวุธของประเทศนู้นกองทัพนี้กันอีกสักคลิปหนึ่งได้ไหม ผมก็จัดไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะยกเรื่องราวเกี่ยวกับ 10 อาวุธที่ดีที่สุดของกองทัพซาอุดิอาระเบียจะมาฝากทุกคนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า 10 อาวุธที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะกองทัพซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จัดว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางทหารระดับภูมิภาค และอาจจะเป็นระดับท็อปเลยนะครับผมของภูมิภาคตะวันออกกลางเลยก็ว่าได้นะครับ อาวุธเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะได้รับการ supply มาจากสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เป็นอาวุธชั้นนำเลยนะครับผมของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นยานเกราะรถถังหรือเครื่องบินรบก็ตาม แต่ก็มีอาวุธจากสัญชาติอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยุโรปและจีน เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย10อาวุธนั้นเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับ เราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมบาย อันดับที่ 1 F-15 SA Strike Eagle เครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพอากาศซาอุดิอาระเบีย F-15 SA เนี่ยนะครับผมก็จัดว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับผมในตระกูล F-15 Strike Eagle ที่เข้าประจำการเลยก็ว่าได้ เป็นรุ่นที่ถูกใช้เป็นต้นแบบในการพัฒนา F-15EX ของทัพอากาศสหรัฐในภายหลังอีกด้วยนะครับผมซึ่ง SA ของซาอุเนี่ยก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมที่สร้างมาให้กองทัพอากาศซาอุโดยเฉพาะ SA ย่อมาจาก Saudi Advanced นั่นเอง คุณสมบัติโดดเด่นของเครื่อง 15 SA เนี่ยมีระบบควบคุมการบินด้วยสายไฟฟ้านะครับผมหรือ Fly by Wire ติดตั้งเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยอย่าง APG 63 V3 สามารถใช้งานระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบดิจิตอลหรือ DEWS นะครับผม Digital Electronic Warfare System ได้อีกด้วย และยังมีระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดนะครับผมหรือ IRST นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า F-15 รุ่นก่อนหน้าอย่างมากทำให้เครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับผมเป็นสุดยอดแพลตฟอร์มสำหรับภารกิจ 2 บทบาทหรือ Dual Role นะครับเป็นหนึ่งทั้งในการครองอากาศและการใช้งานในการโจมตีภาคพื้นด้วยความแม่นยำสูงหรือ Precision Strike นั่นเองนะครับผม อันดับที่ 2 MIM 104 Patriot PAC 3 ระบบป้องกันขีปนาวุธล้ำสมัยจากอเมริกาเหล่าทัพที่ใช้งาน Patriot PAC 3 นี้นะครับผมก็จะเป็นกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศหรือ RSADF Patriot เนี่ยนะครับผมเป็นขีปนาวุธภาคพื้นดินสู่อากาศหรือ SAM เนี่ยนะครับผมที่ใช้ป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดชิ้นหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมโดยที่ PAC 3 เนี่ยเป็นรุ่นที่ทันสมัยมากที่สุดในซาอุดิอาระเบีย มันย่อมาจาก Patriot Advanced Capability 3 นั่นเอง คุณสมบัติโดดเด่นของขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับผมเป็นขีปนาวุธขนาดเล็ก เน้นเทคโนโลยีพุ่งชนทำลายหรือ Hit to Kill โดยการปะทะกับขีปนาวุธที่เข้ามาโดยตรงนะครับผมแทนการระเบิดใกล้เป้าหมาย มีประสิทธิภาพสูงในการสกัดกั้นขีปนาวุธร่อน และขีปนาวุธทางยุทธวิธีระดับต่ำถึงกลาง เรียกได้ว่าเป็นฐานรากของการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศซาอุดิอาระเบียเลยก็ว่าได้นะครับ อันดับที่ 3 THAAD ระบบป้องกันขีปนาวุธสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย ประจำการอยู่ในกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศหรือ RSADF เช่นเดียวกัน THAAD หรือ Terminal High Altitude Area Defense คือชั้นป้องกันขีปนาวุธระดับสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนะครับผมจะเป็นการเสริมการทำงานของระบบ Patriot อีกทีหนึ่ง THAAD เนี่ยนะครับผมออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยสั้นถึงพิสัยกลางในระดับบรรยากาศชั้นสูงและนอกชั้นบรรยากาศนะครับผมหรือ Exo-Atmospheric ซึ่งเป็นช่วงที่ขีปนาวุธเนี่ยนะครับผมจะมีความเร็วสูงสุดก่อนจะพุ่งลงสู่เป้าหมาย ระบบ THAAD เนี่ยใช้การติดตามด้วยเรดาร์ ANTPY2 ที่ทรงพลังมากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับผมในการล็อกและติดตามขีปนาวุธเป้าหมายในระยะไกล และใช้เทคโนโลยี Hit to Kill เช่นเดียวกันนะครับผมในการทำลายล้างขีปนาวุธก่อนจะสร้างความเสียหายได้ ก็เรียกได้ว่านะครับผมเป็น 2 ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ ที่สหรัฐและชาติพันธมิตรชั้นนำของสหรัฐใช้งานอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ต่อมาอันดับที่ 4 M1A2S หรือก็คือรถถังหลัก Abrams ของทัพซาอุนั่นเอง Abrams ของซาอุเนี่ยนะครับผมประจำการอยู่ในกองทัพบกซาอุดิอาระเบีย หรือ RSLF โดยที่แฟนๆ ช่อง History World เนี่ยนะครับผมหลายคนก็คงจะรู้ถึงประสิทธิภาพของรถถังตระกูล M1A2 หรือ Abrams กันดีอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึง M1A2 รุ่นส่งออกให้กับซาอุกัน M1A2S เนี่ยนะครับเป็นรถถังหลักที่ทันสมัยมากที่สุดในภูมิภาคของซาอุดิอาระเบียนะครับผมเป็นรุ่นที่ได้รับการดัดแปลงมาจาก M1A2 ดั้งเดิมเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและสภาพแวดล้อมเฉพาะของซาอุดิอาระเบีย ความแตกต่างหลักๆเลยเนี่ยนะครับผมของ M1A2 ของสหรัฐทั่วๆไปเนี่ยก็คือการถอดเกราะพิเศษออกนะครับซึ่งก็คือเกราะ DU นะครับผมหรือเกราะยูเรเนียมเนี่ยแหละว่าเป็นเกราะที่เป็นความลับสูงสุดของสหรัฐเลยก็ว่าได้รุ่นส่งออก M1 เนี่ยไม่ได้ติดตั้ง Deplete Uranium ให้กับประเทศไหนเลย รวมไปถึงซาอุด้วย การดัดแปลงนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการดัดแปลงที่มีความคล้ายๆคลึงกับชุดดัดแปลง SEP มีการติดตั้งระบบดิจิตอลต่างๆ ระบบกล้องตรวจจับความร้อนนะครับผมรวมไปถึงระบบ network หรือเครือข่าย พร้อมทั้งปรับแปลงนะครับผมภายในใช้งานในสภาพอากาศทะเลทรายได้ด้วยนั่นเอง อันดับที่ 5 Eurofighter Typhoon หรือไต้ฝุ่น เครื่องบินขับไล่หลายบทบาท แห่งกองทัพอากาศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ เครื่องไต้ฝุ่นเนี่ยนะครับผมก็เป็นเครื่องขับไล่ยุค 4.5 ที่เป็นเครื่องสัญชาติยุโรปนะครับผมที่บอกยุโรปเนี่ยก็เพราะว่ามันถูกผลิตโดยกลุ่มพันธมิตรยุโรปนะครับผมและใช้งานในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศอังกฤษเยอรมนีอิตาเลียน สเปนนะครับผมและอื่นๆ เครื่องไต้ฝุ่นเนี่ยมีความโดดเด่นเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวในการต่อสู้ทางอากาศ และสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจนะครับผมเป็นการโจมตีภาคพื้นได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล อย่าง M120 AMRAAM หรืออาวุธโจมตีภาคพื้นนะครับผมอย่างขีปนาวุธร่อน Storm Shadow เนี่ยก็สามารถใช้งานได้และซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีไว้ใช้งานเช่นเดียวกัน ต่อมาอันดับที่ 6 นะครับ M270 MLRS ระบบจรวดหลายลำกล้องนั่นเองนะครับประจำการอยู่ในกองทัพบกซาอุดิอาระเบีย เป็นระบบเครื่องยิงจรวดอัตราจรแบบสายพานที่ใช้ยิงจรวดและขีปนาวุธพิสัยไกล คุณสมบัติโดดเด่นนะครับผมมันมีความสามารถในการยิงจรวดขนาดใหญ่พร้อมกันได้สูงสุดถึง 12 ลูก หรือสามารถใช้งานยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธี ATACMS นะครับผมหรือ Army Tactical Missile System ซึ่งก็เป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีที่ทันสมัยมากของสหรัฐอเมริกานะครับมีพิสัยทำการที่ไกลหลายร้อยกิโลเมตร ถือเป็นอาวุธหลักในการยิงสนับสนุนระยะลึกหรือ Deep Strike เพื่อทำลายศูนย์บัญชาการ โรงเก็บอาวุธ ฐานทัพหรือจุดยุทธศาสตร์ของข้าศึกได้จากระยะปลอดภัย อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นอาวุธหลักของกองทัพซาอุเลยที่ใช้งานในการรบกับกลุ่มฮูตีในเยเมนนั่นเองนะครับ ต่อมาอันดับ 7 Storm Shadow Cruise Missile ขีปนาวุธร่อน Storm Shadow นั่นเอง เป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นที่ทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่งของกองทัพอากาศซาอุดิอาระเบียเลย ลักษณะเนี่ยนะครับผมจะเป็นขีปนาวุธร่อนที่ยิงจากอากาศยานที่พัฒนาร่วมกันโดยฝรั่งเศสและอังกฤษ คุณสมบัติโดดเด่นเนี่ยนะครับเป็นขีปนาวุธที่มีความเร็วต่ำกว่าเสียงหรือซับโซนิกที่บินในระดับความสูงต่ำมากๆ สามารถทำให้หลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วยเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมมีพิสัยยิงที่ไกลถึง 250 กิโลเมตรขึ้นไป สามารถติดตั้งหัวรบโบรชที่ออกแบบมาเพื่อเจาะทำลายบังเกอร์และโครงสร้างเสริมความแข็งแกร่ง เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ใช้ทำลายเป้าหมายสำคัญ ที่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนาได้อย่างดีเลยทีเดียว ก็เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพเบอร์ต้นๆของอังกฤษและฝรั่งเศสเลยนะครับ อันดับ 8 AH-64E Apache Guardian เฮลิคอปเตอร์ที่ถูกใช้งานในกองทัพบกและกองทัพอากาศของซาอุนั่นเอง AH-64E เนี่ยนะครับผมก็จัดว่าเป็น Apache รุ่นที่ทันสมัยมากที่สุดในตระกูล AH-64 เลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ได้รับชื่อเรียกโดยเฉพาะว่า Apache Guardian โดยที่เจ้ารุ่น Guardian นี้เนี่ยนะครับผมมีความสามารถในการเชื่อมต่อเครือข่ายดิจิตอลที่ดีขึ้น มีใบพัดหลักและใบพัดที่หางเนี่ยที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ และมักมีการติดเรดาร์ควบคุมการยิงแบบ Longbow นะครับผมที่สามารถใช้งานขีปนาวุธ Hellfire 2 เพื่อภารกิจทำลายยานเกราะในทุกสภาพอากาศได้เลย ก็เป็นรุ่นที่ทางกองทัพอากาศสหรัฐก็ยังใช้งานอยู่รวมไปถึงประเทศต่างๆทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับ อันดับ 9 ขีปนาวุธนำวิถีพิสัยกลาง DF-21 Ballistic Missile ขีปนาวุธสัญชาติจีน DF-21 หรือตงเฟิง 21 เนี่ยนะครับผมประจำการอยู่ในกองกำลังขีปนาวุธยุทธศาสตร์ของกองทัพซาอุดิอาระเบีย เป็นขีปนาวุธนำวิถีพิสัยกลางหรือ MRBM นะครับผม Medium Range Ballistic Missile เป็นขีปนาวุธที่ใช้ Solid Fuel หรือเชื้อเพลิงแข็ง มีบทบาทนะครับผมหลักเชิงป้องปรามนะครับผมต่อภัยคุกคามในภูมิภาค เช่น อิหร่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมรุ่น DF-21 เนี่ยมีความแม่นยำสูงกว่ารุ่นเก่าที่ใช้เชื้อเพลิงเหลวทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ด้วยหัวรบธรรมดานะครับผมเพราะซาอุเนี่ยก็ไม่มีนิวเคลียร์แต่ก็ด้วยความแม่นยำที่สูงและมีประสิทธิภาพมากๆ และอันดับที่ 10 นะครับผมอันดับสุดท้าย เรือฟริเกตชั้นอัลริยาดเรือฟริเกตนำวิถีแห่งกองทัพเรือซาอุดิอาระเบีย RSNF เรือฟริเกตรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรุ่นที่ดัดแปลงมาจากเรือชั้นลาฟาเยตของฝรั่งเศส และถือเป็นเรือรบผิวน้ำที่มีศักยภาพสูงที่สุดของกองทัพเรือซาอุดิอาระเบียเลย มีการนะครับผมติดตั้งระบบเครื่องยิงแนวดิ่งหรือ Vertical Launch System นะครับผม VLS สำหรับขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศอย่าง Aster 15 และขีปนาวุธต่อต้านเรืออย่าง Exocet MM40 Block 2 นอกจากนี้เนี่ยยังมีปืนเรือหลักนะครับผมหรือ Naval Cannon 76 มิลลิเมตรตอร์ปิโดนะครับผมสำหรับภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำทำให้เรือชั้นนี้เนี่ยนะครับผมมีความสามารถในการรบหลากหลายบทบาท ทั้งการป้องกันภัยทางอากาศ และการต่อต้านเรือผิวน้ำรวมถึงการต่อสู้เรือดำน้ำตรงตามคอนเซปต์ของเรือฟริเกตนำวิถีที่ทันสมัย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับผมในการรักษาความมั่นคงในทะเลแดงรวมไปถึงอ่าวเปอร์เซียด้วย นี่แหละครับผมก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะของ 10 อันดับอาวุธที่มีประสิทธิภาพหรือดีมากที่สุดของกองกำลังซาอุดิอาระเบีย คือที่เราบอกว่าเป็นอันดับเนี่ยไม่ใช่จัดว่าอะไรดีกว่ากันนะ เพราะมันก็คงเอาเรือรบมาเทียบกับเครื่องบินรบไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการ ranking นะครับผมแต่เป็นการยก 10 อาวุธที่ดีที่สุดของกองทัพซาอุมาเล่าให้ฟังเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกอะไรไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ